เรื่องราวของเรากันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวของนางเอกสาวอย่างน้องญดากันบ้าง น้องญดาเนี่ยหลายๆคนบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นงานละครเลย คิดถึงจังเลยนะคะ ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่ได้หายไปไหน เธอกำลังถ่ายทำภาพยนตร์อยู่สองเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนากรักมากมากมากนะ นี่คือภาพยนตร์ชื่อภาพยนตร์จริงนะคุณผู้ชมรอคอยได้เลย กับอีกหนึ่งภาพยนตร์ค่ะ ที่มีชื่อว่าโอมุคาเดะนะคะสองเรื่องนี้ชื่อค่อนข้างแปลกกันเลยทีเดียว รวมไปถึงน้องญดาเนี่ยยังมีในส่วนของซีรีส์อีกสองเรื่องสองรสด้วยกัน ไม่ได้หายไปไหนเจ้าตัวย้ำแบบนี้นะคะ ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร รวมไปถึงแฟนๆเขาคิดถึงน้องญดาอย่างไรบ้าง และภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องซีรีส์ทั้งสองเรื่องเราจะได้ชมกันเมื่อไหร่ ฟังจากปากน้องญดากันค่ะ
ก็ตอนนี้อัปเดตผลงานใช่ไหมหรือชีวิตส่วนตัวอ๋อ
อืม เอาชีวิตส่วนตัวก่อนสิ
<laughs> ฮะ
<laughs>
ส่วนตัวไม่มีอะไรก็มีแต่งานนั่นแหละ
ยังไง มีแต่งานนี่แหละทำไม
<laughs> ใช่ค่ะ ก็นี่ไงกำลังจะมีหนังฉายเพราะว่าไปซุ่มถ่ายมาสองเรื่องเนี่ย
อา เออ โอ้ <chuckles>
<laughs> เห็นไหมล่ะ
เออ
ญดาไม่ได้หายไปไหนถ้าเงียบไปแสดงว่าอยู่กองถ่าย <laughs> ค่ะ
อา อา ยังไง หนังเมื่อกี้ขึ้นโชว์ด้วย
ใช่ก็มีได้โชว์ด้วยไปหาชมย้อนหลังกันได้นะคะเป็นร้องเพลงประกอบหนังค่ะประกอบภาพยนตร์ชื่อเรื่องว่านากรักมาก
อืม เออ อืม มากอืม
มากมากอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่าโอมุกะเดะค่ะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมแต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่น
อา
ใช่ก็มีสองเรื่องให้ได้ชมกันปีนี้ค่ะแล้วก็
อืม
ตอนนี้มันจะถ่ายซีรีส์อีกแล้ว
ว้าว
เออ
เออ ทำไม <laughs>
เออ
เออ เป็นคนขยันน่ะ
ขยันสิเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เลือกงานไม่ยากจนแต่นี่เลือกแล้วนะเออเป็นสองเรื่อง
อื ม อา เลือกแล้ว เออ ว้าว เห็น มาทีเรา เราก็ไม่เคยรับแค่ หนึ่ง ด้วยนะ
ก็นั่นน่ะสิพยายามบอกกับตัวเองแล้วนะว่าแบบเอ้ยยะเราแบบ
<laughs> เออ อา เออ
สบายสบายไหมปีนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอมันมีบทที่แบบมาปุ๊บมันก็เอ้ยเสียดายอ่ะอยากเล่นอยากเล่น
อา ๆ ๆ ๆ เอ๊ยเออไม่เล่นมันก็จะติดอยู่ในใจ อย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ก็เลยรับหมด
ใช่แล้วพอเห็นรายชื่อนักแสดงแต่ละเรื่องปุ๊บแล้วแบบ
อืม
มันไม่รับไม่ได้อ่ะอืมค่ะ
อืม ก็ต้องรับ
ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ว่า
อา
รอติดตามกันเชื่อว่าคุณผู้ชมถูกใจแล้วกัน
อืม
หนูว่ากับพี่แบมมาสนิทกันแล้วแล้วคือเราก็ชวนกันไปเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีคอนเทนต์ที่แบบ
อืม อา
เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะพี่แบมเป็นพี่ที่ที่หนูแบบรัก
อา อืม
คนนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นคอนเทนต์กันออกมาแบบเล่นๆแล้วแฟนๆก็เหมือนแบบเฮ้ยมันต้องมาแล้วไหม
เออใช่
แบบมันต้องมีสิมันต้องมีสิอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ เรา เราแบบ
ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่อยากลองอ่ะเป็นแนวที่อยากลอง
อืม อา
มันก็อยู่ที่โอกาสว่าโอกาสนั้นแบบจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา
จะเป็นหนูไหม จะเป็นพี่แบมไหม
อืม
จะเป็นใครไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือชาว X และชาว TikTok
อา
ชงหนูหลายคู่มาก
อา <chuckles> ใช่ ๆ
ใช่ไหม
อืม
หนูก็เลยสับสนแล้วว่า
เออ
ตัวหนูเองอะถ้าหนูเป็นแบบผู้ที่แบบดูตัวหนูผ่านแบบโซเชียลมีเดีย
อา ๆ
หนูสับสน หนูไม่รู้ว่าหนูจะไปจิ้นใครดีแบบ
เออๆ
เยอะมาก
ๆ ๆ
ล่าสุดหนูลงกับพี่โบ ก็มีคนจิ้นพี่โบ
เออ ใช่ ๆ ๆ
ใช่หนูแพ้ทาง หนูแพ้ทางคนสวย
คนสวย
จริงๆอาจจะไม่ค่อยมีใครรู้ว่าหนูมักจะมีปัญหาทางด้านการแสดงตั้งแต่หนูเด็กๆแล้ว
อืม
คือเวลาที่หนูต้องเข้าบทแบบคนรักอะไรอย่างเงี้ย
อา
กับแบบกับคุณผู้ชายอะ
อา อา ๆนักแสดงชาย
สายตาหนูจะแข็งมาก
เหรอ?
แล้วหนูจะแบบไม่เขินสักทีเหมือนผู้กำกับก็จะบอกว่าเอ้ยสายตามันดูแข็งมากมันเหมือนแบบ
เออๆ ๆ อืม
มันมันแบบมันไม่เป็นเปล่งประกายมันไม่มีแบบแวววาวอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ อือ ๆ ๆ
แต่ว่าพอเวลาที่หนูอยู่กับพี่สาวหรืออยู่กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยหนูจะแบบมันจะเปล่งประกายอะ
อา อา โอ้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะดารานักแสดงบางท่านเนี่ยนะคะ ก็จะหายไปจากหน้าจอแป๊บหนึ่ง เพราะว่ากำลังถ่ายทำแบบ ห้า วัน เจ็ด วัน ถ่ายทำละครถ่ายทำซีรีส์ถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ เอาเป็นว่ารอติดตามได้เลยผลงานของน้องญดา เร็วๆนี้เราจะได้ชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องนางนากรักมากมากมากชื่อภาพยนตร์นะ และภาพยนตร์เรื่องโอมุคาเดะนะคะสองเรื่องนี้รอติดตามได้เลยค่ะ